ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่สอง ลูกจ้างคนใหม่ ทับทิมพยายามโทรศัพท์หาบิดากับแม่เลี้ยงตั้งแต่เมื่อวาน แต่ไม่ว่าจะกดโทรไปกี่ครั้งก็ไม่เคยติด ราวกับว่าทั้งคู่ปิดเครื่องไว้ เพื่อไม่ให้ใครติดต่อได้ หญิงสาวถอนหายใจแผ่วขณะวางโทรศัพท์มือถือไว้ข้างตัว แล้วเอนหลังพิงไปกับพนักโซฟา เงยหน้ามองพัดลมเพดานอันแสนเก่าคร่ำคร่าที่กำลังหมุนเพื่อคลายความร้อน เจ้าถุงทองเดินต้วมเตี้ยมเข้ามาหาหญิงสาว มันพยายามกระโดดขึ้นมานั่งบนโซฟา แต่พลาดเป้าจึงทำให้ตัวถลายลงพื้น กระนั้นมันยังไม่ละความพยายาม ลองกระโดดขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันสามารถขึ้นมายืนบนโซฟาได้อย่างมั่นคง เก่งมากถุงทอง ทับทิมยิ้มพลางยื่นมือไปลูบหัวเกาคางมัน แมวน้อยก็เอาหัวถูไถมือของเธออย่างออดอ้อน ยังติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้เลยถุงทองจะทำยังไงดี อาทิตย์หน้าต้องจ่ายค่าหน่วยกิตแล้วด้วย ทับทิมยิ่งคิดก็ยิ่งกลัดกลุ้ม ค่าหอพักกับค่าหน่วยกิตของตนนั้น บิดาจะเป็นคนรับผิดชอบ แต่ก็ใช่ว่าท่านจะมีเงินมาให้เธอได้ทุกครั้ง ดังนั้นหญิงสาวจึงต้องทำงานพาร์ทไทม์ในร้านก๋วยเตี๋ยวข้างมหาวิทยาลัย ซึ่งจะเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึง สามทุ่ม แต่เธอไปทำงานตอน สิบหกนาฬิกาจนกระทั่งร้านปิด ได้ค่าแรงวันละ สองร้อย บาท เพราะทำแค่ไม่กี่ชั่วโมง ในแต่ละวันทับทิมพยายามกินอยู่อย่างประหยัด เพราะต้องเก็บเงินไว้จ่ายค่าหอพัก ส่วนค่าหน่วยกิตนั้น เธอจะบอกบิดาไว้แต่เนิ่นๆ เพื่อให้ท่านเตรียมเงิน ซึ่งบางเทอมท่านก็ไม่มีให้ แต่โชคดีที่เธอยังพอมีเงินเก็บในบัญชีบ้าง จึงพอถูไถไปได้ ทว่าช่วงนี้เธอไม่ได้ทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว เพราะร้านปิดตัวลง เนื่องจากขาดทุนต่อเนื่องหลายเดือน เงินที่ทับทิมเก็บหอมรอมริบไว้ก็ต้องนำไปจ่ายค่าเช่าหอพัก ตอนนี้ปิดเทอม เธอจึงกลับมาอยู่บ้าน อย่างน้อยก็ประหยัดค่ากินอยู่ เฮ้อ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ คงต้องคืนห้องเพื่อเอาเงินค่าประกันล่วงหน้าไปจ่ายค่าหน่วยกิตก่อน แต่ถ้าคืนห้องไปแล้วฉันจะไปอยู่ที่ไหนละถุงทอง จะไปขออาศัยกับเพื่อนก็เกรงใจเขาอีก พ่อนะพ่อทำไมต้องปิดเครื่องด้วยนะ เธอไม่ต้องเดาก็รู้ ที่บิดากับแม่เลี้ยงพากันปิดโทรศัพท์เงียบหายไปทั้งคู่แบบนี้ ย่อมหมายความว่ากำลังหนีเจ้าหนี้แน่นอน เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยจนชาชินซะแล้ว ทับทิมก้มลงมองถุงทองที่นอนฟุบอยู่ข้างตัว เธอลูบหัวมันอย่างแผ่วเบาพลางเอ่ยว่า ถ้าคืนนี้พ่อกับแม่ยังติดต่อไม่ได้หรือยังไม่กลับมา แกค่อยขึ้นมานอนกับฉันที่ห้องนะถุงทอง จะได้ไม่ต้องถูกขังในสุ่มไก่ ทับทิมหลับตาลง คิดในใจว่ากลับมาอยู่บ้านช่วงปิดเทอมคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะมีงานให้ทำหรือไม่ เพราะทุกทีที่ปิดเทอม เธอจะหางานทำตามร้านอาหารที่ไม่ห่างจากหอพัก เพื่อเก็บเงินไว้เป็นค่าเช่า และค่ากินอยู่ในแต่ละวัน จะว่าไปตั้งแต่เข้าเรียนมหาวิทยาลัย ทับทิมก็แทบไม่ได้กลับมาบ้านหลังนี้ นอกจากมีเรื่องจำเป็น หรือโอกาสพิเศษจริงๆจึงกลับมา แต่ปิดเทอมครั้งนี้ ที่นั่นไม่มีงานให้เธอทำอีกแล้ว ร้านอาหาร ร้านขายของหลายร้านต้องปิดตัวลง เพราะผลกระทบจากเศรษฐกิจตกต่ำ หลายร้านก็ลดลูกจ้างลงเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย สุดท้ายทับทิมจึงต้องกลับมาอยู่บ้านของตน เธอไม่กล้าคาดหวังเรื่องเงินจากบิดากับแม่เลี้ยงอีกแล้ว โดยรู้ดีว่าทั้งคู่ไม่ได้ทำงานเป็นหลักแหล่ง หลายปีมานี้รายได้ที่ใช้จ่ายในบ้านล้วนเป็นเงินที่มาจากการพนันทั้งสิ้น โชคดีที่บ้านและที่ดินผืนนี้ไม่ได้เช่าเขาอยู่ เพราะที่นี่เป็นมรดกตกทอดจากปู่ย่าที่เหลือทิ้งไว้ให้บิดาของเธอ พลันนั้นใบหน้าขาวตี๋ท่าทางดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีของใครบางคนก็ผุดขึ้นมาในห้วงความคิด หญิงสาวลืมตาขึ้นทันที พร้อมกับเด้งตัวนั่งหลังตรง จริงสิ เฮียวัดไง ไปของานทำที่บ่อปลาแสนบุตรก็ได้นี่นา เธอจำได้ เมื่อคืนเขาพูดเองว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็โทรศัพท์หาเขาได้โดยไม่ต้องเกรงใจ เพราะฉะนั้นเธอคงต้องรบกวนเขาเรื่องนี้ซะแล้ว อย่างไม่รอช้า ทับทิมหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วกดโทรออกไปยังเบอร์ที่นวัดบันทึกเอาไว้ให้ทันที รอสายไม่นานนักเขาก็กดรับสาย แต่ไม่รู้ว่าเธอคิดไปเองหรือไม่ น้ำเสียงของเขาฟังดูรีบร้อนและตื่นตระหนกอยู่บ้าง ทำให้เธอรู้สึกผิดไม่น้อย เพราะคิดว่าตอนนี้เฮียวัดน่าจะกำลังงานยุ่งอยู่ ฮัลโหล มีเรื่องอะไรหรือเปล่าทับทิม เออ คือ คือว่าตอนนี้หนูปิดเทอมอยากจะหางานทำ หนูขอไปทำงานที่บ่อปลาของเฮียได้ไหมคะ ทับทิมกลั้นใจพูดจบในรวดเดียว ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ทำเอาเธอใจเสียไม่น้อย เพราะกลัวเขาจะปฏิเสธ แต่แล้วเขาก็ถามว่า อายุเท่าไหร่นะเรา หนูยี่สิบแล้วค่ะ ดูบัตรประชาชนของหนูได้เลย หนูเรียนปีสามแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นปีสี่ค่ะ เขาคงคิดว่าเธอเป็นผู้เยาว์กระมัง เมื่อวานที่เจอกันครั้งแรก เธอสวมเสื้อยืดตัวใหญ่กับกางเกงขายาว ผมเผ้าก็ไม่ได้หวี คงดูเป็นเด็กกระโปโลในสายตาของเขา นวัดเงียบไปอีกแล้ว ทำเอาทับทิมใจแป้ว เธอกำลังจะเอ่ยปากเรียกเขาอีกครั้ง ชายหนุ่มก็พูดขึ้นเสียก่อน เฮียว่าเรามาคุยกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เฮียอยู่ที่บ้าน เรามาหาเฮียที่บ้านแล้วกัน ได้ค่ะ เธอรับปากด้วยความดีใจ แต่เมื่อสายตาหันไปเห็นเจ้าแมวน้อยถุงทองจึงถามเขาว่า หนูขอพาถุงทองไปด้วยนะคะ ไม่กล้าให้มันอยู่บ้านตัวเดียว ได้พามาเถอะ แล้วก็มาทางปกตินะ ไม่ต้องลอดรั้วมา มาถึงก็เดินเข้ามาในบ้านเฮียได้เลย ได้ค่ะเฮีย งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูไปหา ทับทิมกดวางสาย ลุกขึ้นหยิบกระเป๋าผ้ามาคาดไหล่ หลังจากตรวจดูของในนั้นว่ามีกระเป๋าสตางค์กับกุญแจบ้านอยู่ก่อนแล้ว จึงหย่อนโทรศัพท์ลงไป จากนั้นก็จับลูกแมวมาใส่ในกระเป๋าผ้าด้วยเช่นกัน เจ้าถุงทองร้องโวยวาย พยายามตะเกียกตะกายจะออกจากกระเป๋า หญิงสาวจึงพูดกับมันว่า อยู่ในนี้ไปก่อน เดี๋ยวแม่จะพาไปหาลุงคนเมื่อคืนนี้ไง แต่มันไม่ยอมฟัง จะปีนออกมาท่าเดียว สุดท้ายเธอจึงต้องเอามือซุกในกระเป๋า เพื่อคอยลูบตัวและเกาคอให้มัน เธอไม่อยากอุ้มมันเดินไป เพราะกลัวว่าหากมันดิ้นจนเธอเผลอทำหลุดมือ มันคงวิ่งซนไปไหนต่อไหนจนเธอหาไม่เจอเป็นแน่ ขณะเดียวกัน นวัดส่ายหน้าเล็กน้อยพร้อมกับยิ้มมุมปาก หลังวางสายจากทับทิม สี่คำสุดท้ายที่เขาได้ยินนั้น ทำให้รู้สึกเหมือนตนเป็นอาเสี่ยที่กำลังเลี้ยงอีหนูสักคนอย่างไรอย่างนั้น เดี๋ยวหนูไปหางั้นเหรอ เฮ้อ เด็กน้อยเอ้ย นวัดคิดแล้วก็อดแปลกใจตนเองไม่ได้ ปกติเขาไม่ค่อยชอบยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่น แต่กับทับทิมนั้นเขากลับรู้สึกถูกชะตาด้วยอย่างน่าประหลาด อาจเพราะชีวิตของเธอคล้ายกับเขาเมื่อก่อนกระมัง โดดเดี่ยวไร้ที่พึ่ง มีพ่อก็เหมือนไม่มี เขาจึงรู้สึกสงสารเวทนาเธอเป็นพิเศษ ยิ่งตอนนี้สองสามีภรรยานักพนันนั่นไม่สามารถติดต่อได้ นราเทพบอกเขาว่าอีกฝ่ายน่าจะกำลังหนีเจ้าหนี้อยู่ จึงทำตัวหายเข้ากลีบเมฆไป และถ้าสุชาติกับอรดีหาเงินมาได้เมื่อไหร่ เวลานั้นจึงค่อยโผล่หัวมา และการที่ทับทิมมาของานเขาทำ ย่อมหมายความว่าเธอไม่มีเงินใช้จ่ายเป็นแน่ นวัดนั่งรอไม่นาน ทับทิมก็เดินมายืนเก้ๆกังๆอยู่หน้าบ้านของเขา แล้วตะโกนเรียกเขาด้วยเสียงที่ไม่ดังนัก เฮียวัดคะ หนูเองค่ะ ชายหนุ่มเดินออกมา พยักหน้าเป็นเชิงให้เธอเข้ามาในบ้าน เข้ามาสิ ทับทิมถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าบ้าน นวัดจึงชี้ไปที่โซฟาตัวยาวหน้าโทรทัศน์ นั่งสิ เขานั่งบนโซฟาเดี่ยว เมื่อเห็นทับทิมนั่งลงดีแล้ว เขาจึงถามเข้าเรื่องทันที อยากทำงานหรือเรา อยากทำค่ะ ตอนนี้หนูปิดเทอม อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำก็เลยอยากหาเงินไว้ใช้ เธอตอบฉะฉาน ไม่ได้มีท่าทีเคอะเขินหรือประหม่าแม้แต่น้อย ทำอะไรได้บ้างล่ะ เขาอยากรู้ขอบเขตความสามารถของเธอ เพราะงานในฟาร์มปลาจะว่าหนักก็หนัก จะว่าเบาก็เบา มีทั้งในฟาร์มและออฟฟิศ เขาจะได้จัดสรรให้ถูกว่าทับทิมควรไปทำจุดไหน เออ จริงๆแล้วเฮียจะให้หนูทำอะไรหนูก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ บอกตามตรงว่าหนูเองก็ไม่รู้ว่างานที่บ่อแสนบุตรมีอะไรบ้าง แต่ตอนอยู่หอ หนูเลิกเรียนก็จะไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่ลวกเส้นไปจนถึงล้างจานและเก็บร้าน ชายหนุ่มพยักหน้าอย่างเชื่องช้า อธิบายตรงนี้ไม่สู้พาเธอไปเห็นด้วยตาดีกว่า ว่าที่นั่นต้องทำอะไรกันบ้าง คิดได้ดังนั้นจึงบอกเธอว่า งั้นลองไปดูที่บ่อปลาไหมล่ะ จะได้รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เราเองก็จะได้ดูด้วยว่าไหวหรือไม่ไหว ทับทิมพยักหน้ารัวพร้อมกับคลี่ยิ้มกว้าง ดีค่ะดี งั้นหนูขอไปเอาจักรยานที่บ้านก่อนนะคะ จะกลับไปเอาทำไมเล่าก็ไปกับเฮียนี่แหละ เฮียจะไปที่นั่นพอดี พูดจบเขาจึงลุกขึ้น เดินไปหยิบกุญแจรถจากลิ้นชักตู้ข้างโทรทัศน์ หันไปมองทับทิม เห็นเธอเดินออกไปยืนรออยู่หน้าประตูบ้านแล้ว เขามีรถสองคัน เป็นรถ เอส ยู วี หนึ่งคัน กับรถกระบะอีกหนึ่งคัน เวลาไปบ่อปลาเขาจะขับแต่รถกระบะเสมอ เผื่อว่าต้องบรรทุกของกลับมาที่บ้าน ส่วนรถ เอส ยู วี นั้นเขาใช้ขับไปธุระต่างๆ ทั้งติดต่อคุยงาน หรือขับเข้ากรุงเทพ นวัดเดินนำทับทิมไปยังรถกระบะที่จอดอยู่ในเต็นท์ผ้าใบ เขากดปลดล็อกแล้วขึ้นไปนั่ง แต่กลับไม่เห็นทับทิมเปิดประตูขึ้นมานั่งสักที จึงมองหาไปรอบๆ แต่แล้วเขาก็ต้องเลิกคิ้วขึ้นพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ เมื่อเห็นเจ้าตัวปีนขึ้นไปนั่งอยู่ท้ายกระบะเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มลงจากรถพูดโกลหัวเราะกับเธอว่า จะไปนั่งทำไมตรงนั้น เข้ามานั่งในรถสิ นั่งได้เหรอคะ หนูเกรงใจเฮีย หนูนั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ ลมเย็นดี เธอยิ้มจนตาโค้ง ดวงหน้าอ่อนเยาว์แต่แสนน่ารักกับดวงตาใสซื่อ ภายใต้แสงอาทิตย์ร้อนแรงของยามเที่ยง ทำให้เขาเห็นแล้วอดเอ็นดูกับความเจียมเนื้อเจียมตัวของเธอไม่ได้ ไม่เป็นไร ลงมาเถอะ มานั่งตากแอร์เย็นๆในรถดีกว่า นั่งข้างหลังแดดมันร้อน เฮียจะได้มีเพื่อนคุยด้วย เขาตะล่อมให้ทับทิมมานั่งคู่กับเขาข้างหน้า เขาไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่าง ที่จะให้ลูกจ้างไปนั่งท้ายกระบะ ทั้งที่ข้างหน้าก็ยังมีที่นั่งว่างอยู่ อีกทั้งหากคนอื่นเห็นเขาจะมองเขาเป็นคนยังไง ตัวเองนั่งตากแอร์สบายอยู่ในรถ แต่ให้เด็กสาวคนหนึ่งทนร้อนตากแดดอยู่ท้ายกระบะ ก็ได้ค่ะ ในที่สุดทับทิมก็ยอมรับปาก เธอลุกขึ้นทำท่าจะปีนลง โดยไม่คิดเอาฝาท้ายกระบะลง นวัดไม่วางใจ กลัวหญิงสาวจะพลัดตกลงมาจึงรีบเดินไปตรงนั้น ทว่าเขาเพิ่งเดินไปถึง ทับทิมก็สะดุดขาตัวเองตอนจะเหยียบที่วางเท้าซะแล้ว ว้าย หญิงสาวร้องลั่นด้วยความตกใจ แต่นวัดก็ไวพอที่จะปรี่เข้าไปรับตัวเธอไว้ได้ทันก่อนที่ร่างของเธอจะกระแทกพื้น และไม่รู้ว่าชายหนุ่มเองก็เสียหลักหรืออย่างไร เพราะหลังจากที่กางแขนรับเธอเอาไว้ ตัวเขาก็ล้มลงไปกับพื้นด้วย โดยมีร่างอรชรนอนหงายทับอยู่บนตัวเขา เงี้ยว เสียงร้องของลูกแมวตัวน้อยดังลอดมา ดูท่ามันคงตกใจเช่นกัน จึงดิ้นขลุกขลักพยายามจะออกมาจากกระเป๋าผ้าของทับทิม จนในที่สุดก็ออกมาสำเร็จ เจ้าถุงทองรีบวิ่งไปยืนห่างๆทันที หญิงสาวไม่ทันได้คิดว่าตอนนี้ตนเองนั่งทับนวัดอยู่ และมือของเขาก็กอดเอวเธอไว้อยู่เช่นกัน โดยเพราะมัวแต่ห่วงลูกแมว ทับทิมจึงรีบลุกขึ้นเดินไปหาเจ้าถุงทอง แต่ยิ่งเข้าใกล้มันก็ยิ่งวิ่งหนี จนหญิงสาวเริ่มหน้าเสีย ถุงทองมาหาแม่เร็ว ไม่ต้องกลัวนะไม่มีอะไรแล้ว มาเร็วเมียวเมียวนวัดมองคนที่สนใจแต่ลูกแมว แต่ไม่สนใจคนที่อุตส่าห์เอาตัวไปรับแรงกระแทกให้แล้วได้แต่อ่อนใจ เขาลุกขึ้นยืน ปัดเศษดินเศษหญ้าออกจากตัวพลางเอ่ยว่า อย่าเพิ่งเข้าไปหามัน ยืนอยู่กับที่ แล้วเรียกมันมาก็พอ มีอาหารหรือขนมอะไรติดมือมาบ้างหรือเปล่าจะได้ล่อมันมาได้ ทับทิมหันมองหน้าเขา เธอส่ายหน้าพูดว่า หนูไม่ได้เอาอะไรติดมือมาเลยค่ะ เพราะตอนแรกคิดว่าแค่มาคุยเรื่องงานเฉยๆ นวัดลอบถอนหายใจแผ่ว ขณะมองร่างเล็กจ้อยของลูกแมวตัวน้อยที่ยืนห่างออกไป มันมองพวกเขาอย่างลังเล แต่ท่าทางของมันก็คล้ายว่าพร้อมพุ่งตัววิ่งหนีหายเข้าป่ารกด้านหลังไปทันทีเช่นกัน เขาจึงไม่กล้าเดินเข้าไปตะครุบตัวมัน เพราะรู้ว่าอย่างไรเสียก็ไม่มีทางจับมันได้แน่ ทันใดนั้นชายหนุ่มจำได้ว่าในรถมีเชือกฟางสีแดงอยู่ เขาจึงเดินไปหยิบมาทั้งม้วน ชูขึ้นระดับอก แล้วปล่อยชายเชือกให้ยาว กระตุกเชือกเบาๆ ให้มันปัดไปปัดมา เพื่อดึงความสนใจของเจ้าแมวน้อย เป็นไปตามคาด เจ้าถุงทองจ้องเขม็งที่เชือก ทั้งยังส่ายหน้ามองตามอีกด้วย เดี๋ยวพอมันเดินมาเล่นกับเชือกแล้ว รีบอุ้มมันไว้เลยนะ แต่ตอนนี้ยืนเฉยๆไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวิ่งหนีไป เขาพูดเบาๆกับทับทิม เธอพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย และเมื่อแมวน้อยค่อยๆเดินเข้ามาติดกับ ขณะที่มันกำลังยืนสองขาเพื่อเล่นกับเชือกอยู่นั้น ทับทิมก็ก้มลงคว้าตัวมันไว้อย่างรวดเร็ว จับได้แล้ว แหมเผลอไม่ได้เลยนะแกเนี่ย ทับทิมยื่นหน้าเข้าไปจะเอาจมูกถูกับจมูกของมัน แต่กลับถูกมันใช้เท้ายันหน้าเอาไว้ นวัดเห็นภาพนี้ก็อดขำไม่ได้ ไปขึ้นรถเถอะ จะได้รีบไปที่บ่อปลากัน เขาเอ่ยพลางใช้มือปัดเศษดินตามขากางเกงไปด้วย แต่พอเงยหน้าขึ้นมองทับทิมก็เห็นเธอทำตาโต เขาจึงเลิกคิ้วขึ้นเป็นเชิงถาม เมื่อกี้หนูล้มทับเฮียเหรอคะ เจ้าตัวถามเขาหน้าตาเฉย จนเขาไม่รู้จะขำหรือจะอะไรดี ก็ใช่นะสิ นี่ไม่รู้ตัวเลยหรือไง หญิงสาวยกมือไหว้เขาทั้งที่อุ้มแมวอยู่ หนูขอโทษค่ะเฮีย หนูไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวหนูช่วยปัดให้นะ ทับทิมรีบเก็บแมวใส่กระเป๋าแล้วเดินเข้ามาหาเขา จากนั้นก็ลงมือช่วยปัดเศษดินเศษหญ้าตามตัวให้เขาทันที นวัดจะห้ามก็ไม่ทันซะแล้ว เพราะมือข้างหนึ่งของเธอวางอยู่ใต้เข็มขัดของเขา อีกข้างก็ปัดปัดตบตบอยู่แถวๆก้นเขาราวกับลืมไปแล้วว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่อายุสามสิบกว่าปี ไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆ เฮ้ย มามือมือมือต่ำเกินไปแล้ว ชายหนุ่มรีบจับมือเธอเอาไว้ไม่ให้เผลอซุกซนไปมากกว่านี้ จากนั้นจึงรีบดันหลังให้หญิงสาวไปขึ้นรถ ไม่ต้องปัดแล้ว รีบไปขึ้นรถเถอะ เขาเดินไปทางฝั่งคนขับทันที ขึ้นไปนั่งแล้วสตาร์ทรถ ไม่นานนัก ทับทิมก็ตามมานั่งที่เบาะด้านข้าง เมื่อปิดประตูดีแล้ว รถจึงค่อยๆเคลื่อนที่ออกไป ระยะทางจากบ้านไปบ่อปลาแสนบุตรไม่ไกลมากนัก แค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้น ระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันบนรถ นวัดจึงชวนหญิงสาวคุยเพื่อทำความคุ้นเคย ตอนนี้เราเรียนอะไรอยู่ เห็นบอกว่าปีสามแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ปีสามแล้ว หนูเรียนบัญชีค่ะ ชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆ บัญชีงั้นหรอ ก็ดีนะ แล้วเคยฝึกงานหรือยัง ถ้าทับทิมยังไม่เคยฝึกงาน เขาเดาว่าเทอมหน้า เธอคงต้องหาที่ฝึกงานเป็นแน่ คิดแล้วก็ช่างเหมาะเจาะเหลือเกิน เขาจะได้ให้หญิงสาวมารับหน้าที่นี้ซะเลย เพราะบริษัทของเขาไม่มีพนักงานประจำในแผนกบัญชี เนื่องจากเขาใช้บริการของสำนักงานบัญชีในตัวเมืองทำให้อยู่ ซึ่งเป็นบริษัทของเพื่อนเขาเอง ยังเลยค่ะ ฝึกเทอมหน้านี้ ตอนเปิดเทอมหนูต้องไปหาที่ฝึกงานด้วย ก็คงหาบริษัทในตัวเมืองทำค่ะ จะได้ไม่ไกลจากหอพักที่หนูเช่าอยู่ แล้วปิดเทอมเรากลับมาอยู่บ้านแบบนี้ไม่ได้อยู่ที่นั่น เราต้องคืนหอพักให้เขาหรือเปล่า เขาไม่รู้เหตุผลที่ทับทิมตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน เพราะตลอดสองปีที่เขามาปักหลักอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ละทิ้งตัวตนของทนายปราบไป เขาไม่เคยเห็นบุตรสาวของสุชาติเลย จึงเดาว่าหญิงสาวน่าจะหางานทำตลอดช่วงปิดเทอม เพื่อหาเงินไว้เป็นค่าเทอมและค่ากินอยู่ ไม่ได้คืนห้องหรอกค่ะ หนูกลัวว่าถ้าคืนห้องให้ทางหอพักไป แล้วถ้าเปิดเทอมจะกลับไปเช่าอีก เขาจะไม่มีห้องว่างให้นะสิคะ ก็เลยต้องยอมจ่ายค่าห้องฟรีๆไป แล้วนึกยังไงถึงกลับมาอยู่บ้านล่ะ ทุกทีไม่เคยเห็นมา ไม่ใช่อะไรหรอก เฮียมาอยู่ที่นี่ได้สองปีแล้ว ยังไม่เคยเห็นเราน่ะ ก็เลยแปลกใจ เขาพยายามสร้างความคุ้นเคยกับทับทิม ด้วยการชวนคุยเรื่องงานและเรื่องการเรียนของเธอ แต่ละเว้นไม่เอ่ยถึงบิดามารดา เพราะรู้ดีว่าเธอเองก็คงไม่อยากเอ่ยถึง แถวมหาลัยร้านอาหารปิดไปหลายร้านเลยค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่หนูทำประจำก็ปิด จริงๆแล้วก็ไม่ปิดหรอกค่ะ แค่เลิกจ้างเพราะเขาบอกว่าต้องประหยัดค่าใช้จ่ายในร้าน หนูก็เข้าใจเจ๊เจ้าของร้านเลยค่ะ หนูเห็นเขาเริ่มซื้อของมาตุนไว้น้อยลง เพราะทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลย อย่างเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ปกติจะซื้อไว้วันละไม่ต่ำกว่าสิบกิโล ตอนนี้ก็ลดลงเหลือแค่ไม่ถึงสิบกิโล หมูก็แพงขึ้น พอร้านขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาท ลูกค้าก็เริ่มมากินน้อยลง นวัดถอนหายใจแผ่ว อืม ทุกอย่างมันแพงขึ้นจริงๆ ชายหนุ่มเลี้ยวรถเข้าไปในอาณาเขตของบ่อปลาแสนบุตร ทับทิมยืดคอมองออกไปจากนอกรถ เห็นสระน้ำกลางแจ้งหลายสระเรียงกันไปสุดตา ดูแล้วเหมือนทุ่งนา หากแต่ที่นี่เป็นบ่อเลี้ยงปลา ไม่ใช่ที่นาปลูกข้าว แต่ละสระมีกังหันหมุนขึ้นลงหลายอันเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ถึงแล้วล่ะ ลงไปดูกัน เขาดับเครื่องยนต์แล้วเปิดประตูลงไปยืนข้างรถ เธอรีบลงตามไปด้วยความตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นฟาร์มเลี้ยงปลาที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ แตกต่างจากที่เธอจินตนาการไว้มากทีเดียว เมื่อก่อนเธอเคยแต่นั่งรถผ่านไปมา จึงมองไม่เห็นข้างในเพราะมีกำแพงกั้นเอาไว้อยู่ โห หนูไม่คิดเลยค่ะว่าที่นี่จะกว้างขวางใหญ่โตขนาดนี้ เธอพูดออกไปจากใจจริง เพราะมองจากปากทางเข้าไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในนั้นกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามากเพียงใด ไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก ที่นี่แค่สิบห้าไร่เท่านั้น มีหลายฟาร์มที่ใหญ่กว่านี้ พวกนั้นเขาเลี้ยงแล้วส่งขายไปทั่วประเทศนั่นเขาเลี้ยงกันหลายสิบไร่เลย ชายหนุ่มพูดไปยิ้มไป นวัดเดินนำไปทางอาคารสองชั้นหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับที่จอดรถ ทับทิมเดินตามไปติดๆ เขาดันประตูให้เปิดค้างไว้ แล้วพยักหน้าให้เธอเดินเข้าไป เมื่อเธอเข้าไปยืนในอาคารแล้วเขาจึงปล่อยมือจากประตู ซึ่งมันก็ปิดงับเองอย่างนุ่มนวล ที่นี่เป็นออฟฟิศ พนักงานที่ทำงานที่นี่จะมีฝ่ายการตลาด ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายบุคคลเหมือนบริษัททั่วไปนั่นแหละ ยกเว้นฝ่ายบัญชีที่ไม่มี เพราะเฮียจะจ้างให้สำนักงานบัญชีเขามาดูแลเรื่องนี้ให้โดยตรง นวัดอธิบายให้เธอฟังคร่าวๆ โดยไม่ได้สังเกตเลยว่าพนักงานทุกคนที่นั่งอยู่ประจำโต๊ะ ต่างพากันมองมาที่เธอกับเขาเป็นตาเดียว จนเธออดประหม่าไม่ได้สุดท้ายเธอจึงยกมือไหว้เพื่อทักทายก่อน เพราะอย่างไรเสียทุกคนก็ดูอายุมากกว่าเธอทั้งนั้น และจากการนับดูคร่าวๆ ออฟฟิศที่นี่มีพนักงานไม่ถึงสิบคน ทับทิมไม่กล้าถามว่าจะให้ตนทำแผนกไหน เพราะตอนแรกที่เธอคิดเอาไว้ นึกว่าจะได้เป็นคนงานที่ต้องทำงานในฟาร์มซะอีก แต่เขาพาเธอมาที่นี่ ย่อมหมายความว่าเขาจะให้เธอทำงานในส่วนของออฟฟิศเป็นแน่ ทุกคนครับเฮียพาน้องมาดูงานที่นี่ถ้าน้องเขาตกลงจะทำงานพรุ่งนี้เฮียก็จะให้เขามาทำเลยอ๋อจริงสิน้องก็ชื่อทับทิมนะเขามาทำชั่วคราวช่วงปิดเทอมน่ะ นวัดบอกพนักงานทุกคนให้รับทราบจากนั้นก็หันมาพูดกับเธอว่า อยากออกไปเดินดูบ่อปลาไหมไปค่ะ ทับทิมตอบรับเสียงใสแววตาเป็นประกายอย่างตื่นเต้น งั้นรอเฮียตรงนี้แป๊บหนึ่ง ชายหนุ่มเดินขึ้นบันไดไปชั้นสองทิ้งให้หญิงสาวยืนอยู่คนเดียวตรงนั้น ทับทิมทำตัวไม่ถูกได้แต่อาศัยการยิ้มนำไปก่อน เมื่อเห็นทุกคนยิ้มตอบกลับมาจึงค่อยโล่งใจ และหนึ่งในนั้นก็เอ่ยถามเธอว่า น้องเรียนที่ไหนคะ ทับทิมบอกชื่อมหาวิทยาลัยที่ตนกำลังศึกษาอยู่ตามด้วยชั้นปี หนูเรียนบัญชีค่ะ ทุกคนพยักหน้าช้าๆพลางหันมองหน้ากัน เป็นเวลาเดียวกับที่นวัดเดินลงบันไดมาพร้อมกับหมวกคาวบอยสีน้ำตาลเข้ม ครั้นพอเขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าทับทิมจู่ๆเขาก็สวมหมวกใบนั้นไว้บนศีรษะให้เธอด้วยตนเอง ใส่ไว้ข้างนอกแดดมันร้อนมากไปกันเถอะ เขาเอ่ยเพียงแค่นั้นแล้วเปิดประตูค้างไว้เพื่อให้หญิงสาวเดินออกไปก่อนเช่นเคยทับทิมรีบก้าวออกไปเพราะอยากเดินดูฟาร์มปลาแห่งนี้ให้ทั่ว เมื่อประตูปิดลงคล้อยหลังนวัดกับทับทิมแล้วทุกคนในออฟฟิศต่างพากันลุกจากโต๊ะของตนเองเพื่อมากระจุกรวมกันอยู่ที่โต๊ะหน้าสุดเพราะเป็นโต๊ะของฝ่ายประสานงานผู้ซึ่งรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้เป็นเจ้านายมากที่สุดเพราะได้คุยกับนวัดมากที่สุด ไอ้โต้งน้องคนนั้นเป็นใครวรวีผู้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายบุคคลให้กับบริษัทเอ่ยถามเป็นคนแรกผมจะรู้ได้ยังไงล่ะพี่วีก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้วันแรกเหมือนกันนี่แหละ โต้งสุประสิทธิ์ตอบไปตามความจริง เฮียเอาหมวกให้น้องเขาใส่ด้วยล่ะหมวกเชียวนะเว้ย จุ๋มจันจิราฝ่ายจัดซื้อของบริษัททำตาโตซึ่งเมื่อทุกคนได้ฟังก็ทำตาโตเช่นกันเพราะต่างรู้กันดีว่าเฮียนวัดไม่ชอบให้ใครมาใช้หมวกของตนเองไม่เพียงแค่หมวกของใช้ที่เป็นของส่วนตัวต่างๆนวัดก็ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าแก้วน้ำหรือแม้กระทั่งห้องน้ำบนชั้นสองของอาคารนวัดก็ใช้เพียงคนเดียว เอางี้เดี๋ยวผมถามไอ้น้ำให้ว่าน้องคนนี้เป็นใคร สุภสิทธิ์เอ่ยขึ้น ทว่าหลังจากพูดจบประตูออฟฟิศก็ถูกเปิดออกพร้อมกับร่างของคนที่เขากำลังพูดถึงเดินเข้ามาพอดี ไอ้น้ำแกมานี่หน่อยสิเมื่อกี้แกเห็นเฮียหรือเปล่าเฮียเดินไปกับผู้หญิงคนนึงน้องผู้หญิงคนนั้นเป็นใครวะ ทุกคนต่างพร้อมใจกันถามด้วยคำถามเดียวกัน นราเทพได้แต่ยิ้มเพราะตอนเดินมาที่ออฟฟิศเขาเห็นแล้วว่านวัดกำลังพาทัพทิมเดินทัวร์ดูบ่อปลาซึ่งเขารู้ดีว่าเจ้านายของตนจะทำแบบนี้ก็ต่อเมื่อมีคู่ค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่คนสำคัญมาเยี่ยมเยือนที่ฟาร์ม เขานึกถึงท่าทางของนวัดเมื่อเช้าที่ดึงคอเสื้อตนไว้เพื่อไม่ให้ไปหาหญิงสาวที่บ้านก็พอเริ่มเดาได้ว่าอะไรเป็นอะไร กระนั้นเขาเองก็ยังไม่แน่ใจนักเพราะอายุของทัพทิมกับนวัดนับว่าห่างกันมากอยู่ ทว่าแม้จะไม่ค่อยแน่ใจ แต่นราเทพก็ยังป้องปากเอ่ยเสียงเบาราวกับกระซิบให้ทุกคนได้ฟัง รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ ห้ามพูดที่ไหน ห้ามพูดเรื่องนี้ต่อหน้าเฮีย รับปากมาก่อนเร็ว เมื่อเห็นทุกคนพยักหน้านราเทพจึงกระซิบต่อไปว่า น้องทับทิมน่ะเป็นเด็กเฮีย